สวัสดีครับ ผมแมน BizRunner นะครับ วันนี้ก็มาพบกับตอนใหม่ที่ชื่อว่า ShoesTestLab นะครับ อ่ะ ก็มันเริ่มต้นจากที่ผมอยากรู้ว่าเราจะหาระยะทำการของรองเท้าได้หรือไม่ เวลาผมฟังคนอื่นเขาจะพูดคำว่า รองเท้าคู่นี้เหมาะกับความเร็วแบบนี้ รองเท้าคู่นี้เหมาะความเร็วแบบนี้ไม่ได้กับแบบนี้ เพราะอะไร เพราะอะไรแบบ ผมไม่เข้าใจ ผมเลยคิดว่าเราน่าทำการทดลองบางอย่าง เพื่อจะเทสว่าระยะทำการที่ดีของรองเท้าคืออะไรนะครับ จึงเป็นที่มาของการรีวิวครั้งนี้นะครับ หรือการทดลองครั้งนี้นะครับ ก็สำหรับเหยื่อรายแรกก็คือ Asics GlideRide ครับ <laughs> เขาบอก Asics GlideRide เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อเป็นรองเท้าที่วิ่งได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วผมก็เคยทำรีวิวว่าเป็นรองเท้าโกงนะครับ <laughs> ของ ASICS ก็เรียกว่าผมก็งงเหมือนกันว่าพอใส่ Asics GlideRide แล้วผมวิ่งได้เร็วขึ้น โดยที่ผมก่อนหน้านี้ก็คือใช้คู่อื่น ก็ไม่รู้สึกแบบนี้นะครับ คือบังเอิญผมใช้ได้ ASICS ที่ค่อนข้างแตกต่างกับตัวนี้มากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดวิดีโอกันก่อนนะครับ จะได้เข้าใจว่าผมกำลัง test อะไรนะครับ วิดีโอตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ test นะครับว่าการวิ่งบนความเร็วต่างๆเนี่ยจะเกิดอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับในการวิ่งเนี่ยแรงกดทับที่เกิดจากการวิ่งมันคือความแรงครับ เขาบอกว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยน้ำหนักเราจะกดทับบนเท้าอะมากถึง สองถึงสาม เท่า นั่นแปลว่าถ้ายิ่งแรงถ้าเราหนัก ร้อย กิโลก็จะกลายเป็น สองร้อย กิโล สามร้อย กิโล นั่นแปลว่าตอนนี้เราลองทดลองที่เพจเจ็ดนะครับ โดยที่เพจ เจ็ดจุดสาม เพจ เจ็ดจุดสาม นะครับ เราก็ได้มี before impact after impact นะครับ สังเกตว่าเปอร์เซ็นต์การลดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าช่วงการลดตอนนี้เนี่ยรองเท้าจะกดลงประมาณ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตนะครับ การลงเท้าด้านหลังนะ เท้าเราจะกดออกไปด้านข้าง ของผมเนี่ยลงแบบนี้ครับ ลงเขาเรียกว่า under pronation นะครับ แล้วรองเท้าที่ของ ASICS เนี่ยจะมีเจลอยู่ที่ส้นฝั่งออกข้างนอกนะครับ ตอนนี้ให้ดูเฉยๆว่าช่วงแรกนะครับ Asics GlideRide ก็ถือว่าทำการได้ดี มันก็ค่อยๆวิ่งไป แล้วกดลงไปเรื่อยๆนะครับ พอเริ่มมาเป็นที่เพจหกนะความเร็วเริ่มมากขึ้น จะสังเกตว่าการกดก็มากขึ้น เวลาที่เราดูนะครับ จะกดว่าพื้นรองเท้านี่ยุบเลยนะครับ ปรากฏว่าเมื่อกี้ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอครั้งนี้หดเนี่ย มาที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ แปลว่ารองเท้าที่ดีเนี่ย มันเมื่อมีน้ำหนักมากขึ้นก็ต้องลดลงเรื่อยๆ ถูกปะ เขาเรียกว่าก็ต้องหดมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นปกติตามความคิดของผมนะครับ เอ่อ รองเท้าที่ดีควรจะกดตัวเองลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่จริงๆผมพูดตรงว่าผมเคยเจอรองเท้าที่รู้สึกเวลากดเท้าลงไปมันเหมือนแบบ เฮ้ย ทำไมมันเหมือนสุดแล้วอะ <laughs> งงไหมอ่ะลองดูนะ พอเพจห้านะครับ แรงกดจะอยู่ที่ทำให้รองเท้าเปลี่ยนหดระยะลงไปอยู่ที่ สิบห้าจุดหก เซนนะครับ เมื่อเทียบกับระยะเดิมนะครับ ผมจะวัดในช่วงของตรงประมาณช่วงกลางเท้านะครับ ลงมาไปข้างหน้านิดหนึ่งเนี่ยสังเกตว่าแรงขึ้น เพจห้าสำหรับผมเนี่ย มันโอเคนะ แต่เพจสี่นี่คือแบบ ถ้าเพื่อนๆเคยเรื่องเพจสี่มันรุนแรงมากๆ คือทั้งๆที่มันแค่เลขเดียวนะ แต่ใครรู้สึกว่ามันเหมือนกับห้ากับสี่นี่คือเหมือนนรกกับสวรรค์เลย <laughs> เพจสี่ไม่ใช่การลงง่ายๆเลย สังเกตพอเพจสี่ปุ๊บ การกระชากการวิ่งความเร็วมันแบบกระโดดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย บนลู่ไฟฟ้านะครับ ถ้าเพจสี่เท่ากับกดประมาณเบอร์สิบห้า อันนี้ก็คือหดลงไปถึง ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วพอกด โอ้โหส้นนี่คือยุบเลยอะบอกตรง อันนี้เรียกว่าเร็วนะ เดี๋ยวรอดู เราจะทำการทดลองที่ ห้า ความเร็วครับ การทดลองถัดไปเราจะทดลองที่เพจสามครับ ไม่รู้บนเครื่องบนลู่วิ่งไฟฟ้าบางเพื่อนอาจจะไม่ได้มีเบอร์ ต้องกดเบอร์ยี่สิบครับ ซึ่งตอนนี้เราจะกดที่เบอร์ยี่สิบ ตอนนี้เรียกว่าความเร็วขาขวิดครับ <laughs> สังเกตขนาด slow motion แล้วนะ เร็วมาก เร็วจริงๆ ความแรงก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือจะบอกว่ารองรองเท้าคู่เนี่ยมีความน่าสนใจคือ ผมเห็นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวตอนจบนะ อันเนี้ยกดเท้ามานะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า นั่นแปลว่าทุกๆความเร็วที่เพิ่มขึ้น เขาเรียกความหนาของยางเนี่ย มันก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนโฟมข้างล่างดีกว่าเนาะ ซึ่งผมถือว่าโอเคนะ ดังนั้นแปลว่าอะไร เวลาที่เราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย เราต้องการการยุบอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราเกิดเจอรองเท้าที่ยุบรองรับเราไม่ได้ จะเกิดภาวะที่กระแทกครับ รองเท้าคู่นี้ไม่เป็นครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ผมก็มาพอดเป็นกราฟนะครับ จะค้นพบว่ากราฟตัวนี้เนี่ยช่วงแรกอะรองเท้า GlideRide เนี่ย จะวิ่งแบบมันหดนะ สิบเอ็ดจุดแปด สิบสี่จุดสาม สิบห้าจุดหก จะค่อนข้างแข็งนิดนึง หดนิดเดียว หดนิดเดียว ที่เพจ เจ็ดจุดห้า เนี่ย เท่ากับกดเครื่องเบอร์แปด เพจหก ก็คือกดเครื่องเบอร์สิบ เพจห้า กดเครื่องเครื่องเบอร์สิบสอง นะครับ แล้วอย่างที่บอกพอกดเลขสี่ เพื่อนๆจะรู้แล้วเลขสี่นี่คือเบอร์สิบห้านี่คือแรงมาก ก็คือเพจสี่แรงแล้วนะ แล้วแรงที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันทำให้รองเท้าเนี่ยหดตัวไปอีก แล้วแล้วหดขึ้นไปอีก แล้วพอไปถึงเพจสามก็หดขึ้นไปอีก ซึ่ง ผมไม่ได้เปรียบเทียบนะ แต่จะบอกว่าผมทำการทดลองอีกคู่หนึ่งไปแล้วนะครับ ค้นพบว่ารองเท้าบางคู่เนี่ย พอเพจสี่กับเพจสามอ่ะ การหดไม่ต่างกัน และเปอร์เซ็นต์การหดไม่เยอะพอครับ นี่คือความน่าสนใจครับ พอเปอร์เซ็นต์การหดไม่เยอะพอก็คืออะไร กระทบ <laughs> กลับมาที่ตัวครับ ดังนั้นถ้าเราจะ เขาเรียกว่าไงนะ วิ่งให้ไม่บาดเจ็บ กระทบกับขานะครับ เอ่อ เราควรเลือกรองเท้าที่รองรับการยืดหยุ่นณความเร็วต่างๆที่เพิ่มขึ้นแบบไม่จำกัดเรานะครับ และคู่นี้ผมสรุปได้ว่าอะไรก็คือว่าระยะลงทำการรองเท้าคู่นี้นะครับ จะอยู่ที่ ห้าถึงสาม ครับ ทฤษฎีอะไรนะครับ กราฟมีความชันสูงขึ้นครับ จะสังเกตว่าตั้งแต่เพจห้าขึ้นไปเนี่ย ความชันมันสูงขึ้น แต่ช่วง เจ็ดจุดห้า ถึง ห้า เนี่ย บังเอิญผมไม่ได้รองเท้าคู่อื่นเทียมนะ แต่ แต่ระยะมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ ผมไม่พูดถึงระยะแรกที่มันหดเท่าไหร่นะ ผมเทียบว่า เจ็ดจุดห้า ไป หก มันห่างกันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วก็ หก ไป ห้า ก็ห่างกันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า ฉะนั้นแปลที่เพิ่มความเร็วตรงช่วงนี้ ตั้งแต่ เจ็ดจุดห้า ถึง ห้า เนี่ย การกดตัวของเท้าไม่ค่อยเยอะ รองเท้าอาจจะไม่ช่วยเราให้รู้สึกว่าแบบ support มากนัก แต่ถ้ารองเท้าที่ support ได้ดี ช่วงนี้เราจะรู้สึกว่าหดตัวเยอะต่างจุดต่างจะเยอะ แต่ตรงกันข้ามครับ พอระยะตั้งแต่เพจห้าขึ้นไปถึงสามเนี่ย คราวหน้าผมทำให้ถี่ขึ้นนะ ผมเริ่มรู้สึกว่าการทดลองครั้งนี้ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่ ก็ในระยะถัดไปนะครับ ตั้งแต่ ห้า ถึงถึงสาม เนี่ย ค้นพบว่าความชันของกราฟการหดตัวของพื้นรองเท้าอ่ะ มันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ และดูแล้วยังเพิ่มขึ้นอีก ถ้าผมทดลองที่เพจสักสองครึ่ง ผมว่ายังหดได้อีก และนี่คือการทดลองจาก ShoesTestLab by BizRunner ครับ ซึ่งผมได้ข้อสรุปว่ารองเท้าคู่นี้นะครับ ระยะทำการอยู่ที่เพจ ห้าถึงสาม ครับ ที่เหลือเป็น ถ้าใครซื้อมาวิ่งประมาณสักเพจ เจ็ดจุดห้า ถึง หก หรือ ห้า ต้นเนี่ย ผมว่าอาจจะไม่ใช่รองเท้าที่ดีนักมากนักนะครับ เพราะดูแล้ว การยืดหยุ่นไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะหารองเท้าคู่อื่นให้ดูว่า การรองเท้าที่ยืดหยุ่นมากกว่านี้คืออะไรนะครับ วันนี้ผมแมน BizRunner ขอลาไปก่อนแค่นี้ ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม หรือไม่ชอบกดอะไรแล้วก็อยากให้คอมเมนต์จังเลยว่าการทดลองเนี่ยอยากให้เพิ่มอะไรอ่ะลืมบอกนะครับ ผู้ทดลองครั้งนี้นะครับ ในแมนหนัก หกสิบห้า กิโลในการ test ครั้งนี้นะ หกสิบสี่จุดห้า กิโลนะครับ การเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดขึ้นถ้าน้ำหนักการทดลองเปลี่ยนไปนะครับ หวังว่าครั้งหน้าจะได้ทดลองมีวิธีการทดลองใหม่ๆ และนี้สำหรับ ShoesTestLab ครั้งที่หนึ่งกับ Asics GlideRide จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ